สัมภาษณ์สัมภาษณ์เล้งรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็เศร้านิดนึงค่ะ
รู้สึกร้อนไหมคะวันนี้
ร้อน
ร้อนใช่ไหม
อาบน้ำก็ออกมาร้อนเลย กูอย่าไปแช่ในน้ำมา
อีกนิดนึงก็เกียมแล้วยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นสั่นมากเลยอะจบมหกแล้วอะทุกคน
อะไรอะไร
แล้วอาชีไปไหนก่อนอาชีไม่ตื่น จริง
อาชีอ่ะ อาชีอ่ะ ไม่ถ่ายกูเลยอ่ะ จูน จูน กูร้อน เยี่ยมจริงค่ะ วิ่งเลย ไอ้เหี้ย พี่ กลับยัง
กลับแล้ว
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปฟิว
ไป ของเยอะมาก เอาหนังสายลูก
อ๋อ
อ่ะ
เอาแสงนี้ไหม
เนี่ยนะคะถ้าไม่ดูก็คือหน้ามาเหี้ยมาก
มาเดี๋ยวฉันจะรับพวงมาลัยจากอาชี
รู้สึกยังไงบ้างคะ
มา
ก็รู้สึกว่าปลื้มปริติมากเลยนะคะ ที่ได้อุ้ยทำไมรอเรือ
วิญญาณอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โหหน้าหมาน่าเกลียดมาก
ขอให้แสงวันใหม่ทำให้ใจของเธอเข้มแข็ง ขอแค่เพียงยังมีรอยยิ้ม เหมือนเดิม ขอให้วันคืนที่โหดร้ายเป็นเรื่องเมื่อวานซืนยังมีฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเคยเคียงข้างเธออาจมีวันที่โลกช่างใจร้ายแต่เธอจะผ่านมันไปทุกเรื่องราวมีความหมายขอให้เธอได้จำเอาไว้แต่ต่อไปกับมันต่อไปด้วยกันทุกๆอย่างคือบทเรียนสอนให้เธอรู้จักโลกนี้มีร้ายก็ต้องมีดีและเธอยังมีฉันขอให้เพียงแค่สิ่งเล็กน้อยทำให้มีรอยยิ้มง่ายได้ไม่คาดหวังอะไรแม้เป็นวันที่แสนธรรมดาแต่เธอก็ยังสุขใจทุกเรื่องราวมีความหมายขอให้เธอ